โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังมองหารายได้เสริมผ่านโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Upline เต้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีและก็สายลงทุนนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมานะครับ อบอกเทคนิคในการหาเงินออนไลน์แบบฟรีๆไม่ต้องลงทุนนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะทำงานเสร็จปุ๊บแล้วก็ถอนให้ดูเลยว่ามันสามารถถอนเงินได้จริงๆหรือเปล่าสายฟรีอะนะ อ่ะโอเค อ่าใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับใต้คลิปวิดีโอ YouTube เนี่ยผมมีวิธีการสมัครสมาชิกให้อยู่นะก็เป็นประมาณว่า กดลิงก์เข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะให้เรากรอกอีเมลกรอกเบอร์โทรศัพท์ตั้งรหัสผ่านแล้วก็กดคำว่าลงทะเบียนแล้วมันจะบังคับให้เราโหลดแอปเลยนะครับมันสามารถอ่ามันมันต้องทำผ่านแอปเท่านั้นนะครับ แล้วก็ แอปเนี่ยมันต้องโหลดผ่านเบราว์เซอร์เลยนะครับมันไม่มีใน Play Store หรือ Google Store มันหาไม่เจอ ซึ่งการอัปเดตเนี่ยถ้ามีการอัปเดตมาใหม่เราต้องกดลบแอปแล้วก็ติดตั้งใหม่แบบนี้นะครับอ่ะโอเคทีนี้มาดูกันในส่วนของการทำงานว่าทำงานแล้วมันจะเป็นแบบไหนวิธีการทำงานเนี่ยมันทำยากไหมนะครับหลังจากที่เราสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าสู่ระบบด้วยแอปนะครับแล้วก็กดคำว่าเริ่มเนี่ยตรงนี้เข้ามาหน้านี้มันเข้ามาจากแอปเนี่ยมันก็จะเข้ามาหน้าแรกเลยนะครับเข้ามาแบบนี้เสร็จปุ๊บอ่ะเดี๋ยวผม เอ่อให้ดูก่อนนะว่าผมเป็นบัญชีฟรีหรือเปล่านะครับอ่ะกดไปที่ตรงนี้ครับ ขีดสามขีดด้านบนขวามันจะมีคำว่าผู้ใช้ฟรีเห็นไหมครับทุกคน เราสามารถ ทำได้หนึ่งปีนะทุกคน ทุกคนทำได้หนึ่งปีนะครับและวันหนึ่งเนี่ยเราจะทำงานได้เท่าไหร่มาดูกันอ่ากดไปที่คำว่าเริ่มนะครับตรงนี้ นี่ แล้วให้เราเลือกอะไรก็ได้นะครับที่คิดว่า เราอยากจะดูนะครับอ่าอย่างเช่นเป็นกีฬานะครับกีฬาตรงนี้นะครับกีฬาแล้วก็ให้เรากดคำว่าเล่นครับฟึบแบบนี้ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะ อ่าไอที่มันเลื่อนๆเนี่ยเราไม่ได้กดนะคือ ทาง F มันกดให้เราเองคือทาง F มันเลื่อนให้เราเองเลยนะครับทุกคนเห็นไหมครับมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกข้างบนว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้เรารอจนกว่ามันจะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน อ่า ถ้ามันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ มันก็จะเด้งกลับไปที่หน้าหลักของเราเมื่อกี้นะครับ ก็ปล่อยให้มันทำงานของมันไปครับตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปกด ไม่ต้องไปอะไรเลย คือเราวางไว้เลยครับ เรากดเข้ามาเริ่มเสร็จปุ๊บ มันก็จะทำงานอัตโนมัติให้เราเลย เห็นไหมครับทุกคน เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แค่กดวางมือถือทิ้งไว้ แล้วก็ รอรับตังค์นะครับ มาดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้ตังค์เท่าไหร่นะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทุกคน ก็รอมันก่อนนะครับ ตอนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็รอให้มันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะ อ่า อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือน่าจะแป๊บเดียวไม่ถึง สอง นาทีนะครับ ไม่ถึง หนึ่ง นาทีด้วยซ้ำ อ่า โอเค เดี๋ยวมันจะทำการเด้งกลับไปที่หน้า F นะครับ ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ อ่า โอเค รอก่อนนะครับ อ่ะ โอเค มันขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใครที่อยากได้เทคนิคเพิ่มเติม หรืออยากจะเข้ากลุ่มก็เข้าได้ แต่เขาก็ไม่ได้บังคับให้เข้านะ คือมันจะบอกว่า อ่า นี่นะครับ เฮ้ยทุกคน เฮ้ย วันนี้เราได้ ยี่สิบสองบาทจุดเก้าสิบเก้า สตางค์เลย เฮ้ยทุกคนวันเดียวนะ เห็นไหมครับทุกคน ตรงนี้เห็นไหมครับ ยี่สิบสองจุดเก้าเก้า โอ้โหทุกคน เฮ้ย วันเดียวได้ ยี่สิบสอง บาทเลยเหรอ สุดยอด เฮ้ย เมื่อวานนี่นะครับ รายได้เมื่อวานเนี่ย การโฆษณาเนี่ยเห็นไหมครับ เมื่อวานผมมีรายได้เนี่ย สิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด วันนี้ผมมีรายได้ ยี่สิบสองจุดเก้าเก้า ย้ำว่าทำฟรีนะครับทุกคน เป็นเว็บไซต์ที่ทำฟรี เฮ้ย โคตรเจ๋งอ่ะทุกคน เว็บฟรีนะ นี่เห็นไหมครับ รายได้ที่มันขึ้น ยี่สิบสองจุดเก้าเก้า เนี่ย มันจะยังไม่เข้ามาในบัญชีเรานะ มันจะเข้ามาก็ต่อเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเนี่ยมันจะเข้ามานะครับ ซึ่งมันจะรีเซ็ตทุกๆเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนปุ๊บเงินก็จะเข้ามาเราก็สามารถถอนได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอนให้ดูเลยนะครับ อ่าสำหรับวิธีการถอนเงินนะครับของเว็บเจ้าตัวนี้ก็ไม่ยากเลย เมื่อเรามียอดสะสมครบ สองร้อย บาทนะครับ ซึ่งยอดตรงนี้นะครับที่เห็นก็คือ หนึ่งพันยี่สิบแปด บาทเนี่ย ผมสะสมมาตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่วันแรกที่ผมสมัครเลยนะครับ สะสมมาเรื่อยๆ สะสมมาเรื่อยๆเนี่ย เห็นไหมครับทุกคน ได้มา หนึ่งพันยี่สิบแปด บาทละ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการถอนให้ดู การถอนเงินครั้งแรกไม่ยากเลยทุกคนนะครับ ให้เรากดไปที่คำว่าขีดสามขีดด้านบนซ้ายนะครับ แล้วให้เราเลือกคำว่าเบิกเงิน ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะบังคับให้เราเพิ่มบัญชีธนาคารก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับทุกคน เพิ่มบัญชีธนาคารก่อนนะ กดคำว่าเพิ่มก่อน เพราะว่าเราเพิ่งถอนเงินครั้งแรกนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ฟึบ เลือกธนาคารนะครับ นี่เห็นไหมครับทุกคน มีเยอะแยะเลยครับ สารพัดเลยนะครับ มีเยอะแยะเลย มีธนาคารอะไรบ้าง ธนาคารอันแรกเนี่ย กสิกรนะครับ จะเป็นกสิกรไทย อันที่สองเนี่ย จะเป็นกรุงเทพนะครับ อันที่สามเนี่ย จะเป็น Bank of อยุธยา อะไร กรุงศรีเหรอ เออ กรุงศรีอยุธยา เออ อันที่สามก็จะเป็น Bank of อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกนะครับ ของเราจะเป็น เอส ซี บี ก็จะเป็นสยามคอมเมิร์ซนะครับ ตรงไหนวะทุกคน สยามคอมเมิร์ซ หาไม่เจอ เดี๋ยว Bank of Thailand สยามคอมเมิร์ซอยู่ไหนวะ เอส ซี บี อยู่ไหนวะ กรุงศรีไหนล่ะ เฮ้ย สยามคอมเมิร์ซผมอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ ไปไทยได้ไหมเนี่ย ธนาคาร เอส ซี บี อยู่ไหนเนี่ย มีไหมเนี่ย เห็นแล้วครับผม The สยามคอมเมอร์เชียลนะครับ Bank Public Company นี่นะครับผม ก็เราจะทำการกรอกชื่อของเรานะ อันนี้ต้องเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ ก็ให้เรากรอกเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของเรานะครับ อ่า โอเค กรอกชื่อเราเลยครับ เมื่อกรอกชื่อนะครับ เสร็จแล้วให้เรากรอกเลขบัญชีธนาคารไม่ต้องมีขีดนะครับ กรอกสิบหลักได้เลยนะครับ เมื่อกรอกบัญชีธนาคารเสร็จแล้วให้เรากรอกอีเมลนะครับ กรอกอีเมล เมื่อกรอกอีเมลเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ ที่เราใช้สมัครตอนแรกนะครับ แล้วให้เรากดเข้ามาใช่ได้เลยนะครับ นี่นะครับทุกคนการชำระเงินคาดว่าจะถึงภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นนะครับ ให้เรานะครับ กรอกจำนวนเงินที่เราจะต้องถอนได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ กรอกเลยครับ หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด แบบนี้นะครับผม ทีนี้มันก็จะให้เรากดคำว่าถอนนะครับ เราถอนเงินได้ทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุด ถ้าเราถอนเงินเมื่อไหร่ก็ได้ ขอให้ให้มียอดเงินสะสมเนี่ยครบ สองร้อย บาทขึ้นไปนะครับ กดถอนได้เลยครับ ถอนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สามารถป้อนเฉพาะจำนวนเต็มทวีคูณ สิบ เท่านั้น อ๋อ สิบ เท่านั้น แสดงว่าเราถอนได้ สองร้อยสิบ บาทแบบนี้นะครับ มันจะทวีคูณทีละสิบนะครับ แล้วก็ สองร้อยยี่สิบ แบบนี้นะครับ แล้วก็ สองร้อยสามสิบ แบบนี้นะครับ ผมก็จะถอนเป็น หนึ่งพัน นะครับ ยี่สิบ บาทแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ให้เรากดคำว่าถอนเงินนะครับ ฟึบ นี่นะครับผม การถอนเงินเสร็จสิ้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่า โอเค ก็ให้เรากดปิดไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ เงินของเราก็จะโดนหักไป ทีนี้มาดูในส่วนของอ่าประวัติในการถอนเงินนะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ยทุกคน อ่า ประวัติในการถอนเงินครับ อยู่ตรงนี้ครับ ไปที่คำว่าเบิกเงิน แล้วก็กดคำว่าบันทึกด้านบนขวาเนี่ย เห็นไหมครับ กดเข้าไป มันก็จะมีรายการบอกตรงนี้ครับ ผมว่ารอการดำเนินการ ถ้ามันเข้ามา มันก็จะแจ้งเตือนทางแอปพลิเคชันของเรา ซึ่งตรงนี้นะครับ ผมจะมีค่าธรรมเนียมในการถอนเงินเนี่ยก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ จะเป็นค่าภาษีมูลค่าพงมูลค่าเพิ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็มันจะหักไว้นะครับ ก็คือหักจากยอดถอนของเรานะ มันไม่ได้บอก สมมุติว่าเราถอน หนึ่งพันยี่สิบ นะครับ สองพันยี่สิบ มันก็หักไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อยสอง บาทนะครับ หนึ่งร้อยสอง บาทนะครับ เงินก็จะเข้ามา อ่า อยู่ที่เท่าไหร่ทุกคน อ่าเงินก็จะเข้ามานะครับ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมเบลอมาก ตอนนี้บวกเลขสดไม่ได้ครับ เงินจะเข้ามาในบัญชีเนี่ย เก้าร้อยสิบแปด บาทนะทุกคนนะ เงินจะเข้ามา เก้าร้อยสิบแปด บาททุกคน ซึ่ง เอ่อ ใครที่ถอนเงินเป็นครั้งแรกเนี่ย ก็ตั้งค่าเหมือนที่ผมสอนไปเมื่อกี้ ไม่ต้องมีรหัสผ่านในการถอนเงินนะ ก็คือ เอ่อ ถอนเงินเนี่ย สามารถถอนเงินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถอนเงินได้ทุกวันไม่มีวันหยุดไม่มีวันข้าราชการราชการอะไรทั้งสิ้น เราถอนเวลาไหนก็ได้ แต่ว่าเงินเนี่ยจะเข้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยช้าสุดนะครับ ไอ้ที่ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือช้าสุดนะ ช้าสุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นนะครับ ถ้ามันเข้ามาเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูตอนนี้เป็นเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเก้า นาที มาดูกันครับว่ามันจะใช้ระยะเวลาในการถอนเงินเนี่ยเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ อ่าโอเค ทีนี้ สำหรับกิจกรรมล่าสุด เห็นไหมครับทุกคน อ่า ก็คือตรงนี้เนี่ยกิจกรรมล่าสุดจะเป็นในส่วนของการที่เราดูโฆษณา เห็นไหมครับทุกคน วันแรกๆเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะได้ประมาณ ศูนย์จุดสี่ หนึ่งจุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด หนึ่งจุดสาม แต่วันที่ผมทำคลิปบอกไปเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมทำคลิปบอกว่าให้เราลบ F แล้วก็ติดตั้งใหม่รายได้เห็นไหมครับทุกคน สองวันล่าสุดเนี่ย สิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด วันนี้ได้มา ยี่สิบสองจุดเก้าเก้า โคตรสุดยอดเลย นะครับ โคตรสุดยอดก็คือสายฟรีเนี่ยก็คือได้ถอนเงินแน่นอนไวแน่นอนนะครับ ดังนั้นใครที่มองเห็นโอกาสรีบทำครับ ผมเคยบอกเลยนะครับ ผมว่ายอดเงินเล็กๆเนี่ย นะครับ ยอดเงินเล็กๆเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นนะครับ แต่ประเด็นอยู่ที่ว่ามันถอนแล้วมันได้เงินจริงหรือเปล่านะครับ และทีเนี้ยมันเป็นความโชคดีของเราที่เรายังทำอยู่ ส่วนใครที่แบบตัดใจไปแล้วถอน ถอนใจไปแล้วก็คือไม่ทำแล้วมันได้น้อยมาก ไปหาอย่างอื่นทำดีกว่า อันนั้นเป็นในส่วนของสิทธิ์ของเขานะครับ แล้วก็ส่วนของโอกาสของเขานั่นเอง เออ นะครับทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวขอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เออ ตอนดำเนินการ อ่า โอเคนะครับ ไม่เป็นไร ก็อยู่ในระยะเวลาของการทำการนะครับ อ่า ทีนี้ในส่วนของใครที่อยากจะชวนเพื่อน กดไปที่คำว่าทีมตรงนี้ แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ กดคำว่าชวนเพื่อน เออ เชิญชวนนะครับ ตรงนี้ อ่า แล้วก็กดคำว่าสำเนา แล้วก็ชวนเพื่อนได้เลย ซึ่งเราทำฟรีเนี่ย ไปชวนฟรีเนี่ย ไม่ได้อะไรนะ ย้ำว่าเราชวนฟรีทำฟรีเนี่ย ไม่ได้อะไร นอกจากคนคนนั้นเนี่ย เขาลงทุน เราจะได้รับทันที สองร้อย บาท ไอ้ สองร้อย บาทเนี่ย ได้รับแค่ครั้งเดียวนะ เพื่อนของเราเนี่ย จะมีอายุการใช้งานก็คือ หนึ่ง ปี และเราจะมีรายได้จากรายได้ของเพื่อนอีกนะครับ ทุกวัน อ่า ก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ โอเค ทีนี้สำหรับใครที่อยากอัปเกรดนะครับ ก็ เอ่อ ระยะเวลาในการคืนทุนเนี่ย ไวมากๆนะครับ ประมาณ หนึ่ง เดือน ประมาณ ยี่สิบ หรือ หนึ่ง เดือนเนี่ย ประมาณนี้ก็คือคืนทุนละ ทีนี้ให้เรากดคำว่าอัปเกรดนะครับ มันก็จะบอกนี่นะครับ ผมเห็นไหมครับว่าเรา เราลงทุนเนี่ย ห้าพัน บาท มันจะมีแค่แพ็กเกจเดียว ไม่ได้มีแพ็กเกจหลายๆแพ็กเกจนะ ไม่ได้มีตัวเลือกเลยนะครับ ดังนั้น ห้าพัน ตรงนี้นะครับ จะคืนทุนภายในระยะเวลาเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูก่อนนะครับผม หน่วยสิบร้อยพัน หาร เอ้ย หารนะครับ ประมาณ สามสิบ วัน ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วันเนี่ยคืนทุน นอกนั้นกำไร แล้วทำไมเราถึงต้องมาฝากเว็บนี้ล่ะ มันมีความปลอดภัยหรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมทางบริษัท นะครับ ทางบริษัท Ezoic เนี่ย เอ่อ Ezoic เนี่ย Ezoic เป็นบริษัทที่ได้รับสปอนเซอร์โดยตรงกับ Google ย้ำได้รับสปอนเซอร์โดยตรงกับทาง Google เนี่ย เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่คือเอ่อตัวอย่างในการเป็นสปอนเซอร์ คือเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ด้วยนะ ก็คือกดลิงก์ไปปุ๊บ มันจะเป็นลิงก์ของสปอนเซอร์เลย นะครับ ก็คือ เอาง่ายๆเลย เขา เป็นเว็บไซต์หรือเป็น บริษัทที่ทำเกี่ยวกับ ซี อี โอ หรือ Search Engine นะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ก็คือถ้าใครที่จะลงทุนนะครับ ผมคืนค่าคอมมิชชั่นให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ผมไม่เอาค่าคอมมิชชั่นตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับทุกคน ผมจะคืนทุกคนที่ลงทุนมา ส่วนคนที่ลงทุนมาก่อนนี้นะครับ ก็ติดต่อมาหาผมนะครับ ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนลงทุนบ้างนะครับ ก็ติดต่อมาเดี๋ยวผมจะคืนค่าคอมมิชชั่นให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ สองร้อย บาทเนี่ยผมคืนให้ไปเลย ผมไม่เอา โอเคไหมครับทุกคน ดังนั้นนะครับผมก็ ตัดสินใจนะครับเร็วๆ เพราะว่าเว็บเนี่ยเพิ่งเข้ามาไทยเนี่ยได้ประมาณ สอง อาทิตย์ สอง อาทิตย์ตรงนี้ถือว่าใหม่มากๆนะครับ แล้วก็สมาชิกเนี่ย เพิ่งจะเริ่มรู้จักกัน ดังนั้นนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ในส่วนของค่าคอมมิชชั่นเนี่ยผมไม่เอาเด็ดขาดเลย อ่า ผมไม่เอาเด็ดขาดในส่วนของที่เป็นค่าคอมมิชชั่นโดยตรงเนี่ยเนาะ ส่วนค่าคอมมิชชั่นที่เป็นรายวันเนี่ยก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าวันนี้คุณมีรายได้หนึ่งร้อยบาท ผมก็ได้แค่สามบาทต่อวันนะครับทุกคน ไม่ได้เยอะนะครับ อ่า โอเค ในส่วนนี้นะครับ ใครที่ฟังวิดีโอนี้จนจบนะครับ ใครที่ฟังวิดีโอนี้จนจบ เมื่อกี้นะครับ ผมกด เอ่อ เมื่อกี้ผมกดได้รายได้ไปเท่าไหร่ครับทุกคน มา ก็เลยนะ มาเล่นกิจกรรมหรือมาพิมพ์ในรายกิจกรรมนะครับ ให้ถูกต้องนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยผมมีรายได้เท่าไหร่วันนี้เนี่ย อ่า โอเคนะครับทุกคน ก็ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม